โชว์ผลงานหน่อยครับผม นี่ครับปลาทูครับผม นี่ครับนาดาของกินขางท่าครับ ปลาหยอดครับ นี่ครับ กราบสวัสดีครับนานาทุกท่าน วันนี้มาพอกับผม อีสานพาเลาะอีกแล้วครับ วันนี้เฮาที่มาเลาะหาไม้ใหม่ครับแล้วก็มาเบิ่งไม้เก่าๆพาน้อง FC เพิ่นมาครับนี่ครับผม นี่ครับเพิ่นยิงขึ้นมาแล้วครับตัวหนึ่ง ฝากนานาชาวอีสานเฮาติดตามนะครับผม น้องเพิ่นก็ตามเข้ามาจาก YouTube ครับนานา มาติดตามรับชมเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่นี่ครับได้มาแล้วตัวหนึงครับน้องน้องเพิ่นยิงแม่นแห้งครับผม มาติดตามรับชมเบิ่งว่า น้องเพิ่นสิได้จักโตครับมื้อนี้ พาน้องมาเข้าคลิปครั้งแรกครับผม จังใดก็ฝากนานาติดตามรับชมเป็นกำลังใจน้ำเนาะครับเดี๋ยวสิมานบ่มานกะ ติดตามรับชมกันเลยครับผม ติดตามลุ้นรับชมน้ำกันครับนานา ฮะ ชักห้าสิบ ซื้อไว้ยิงปลานิล ไม่ได้กะว่าจะเอาไว้เล่นปลาใหญ่ขนาดนั้น
นี่ตอนลงวน
เนี่ยที่จริงแถวเนี้ยเยอะเดี๋ยวน้ำมันแห้งนะ เดี๋ยวปลาอะไรจะขึ้นแล้วกันลงอวนแบบนี้
ที่นู่นเหมือนกันโดนอย่างนี้ โดนจนว่า
ลงอวนนั่นน่ะติดไหมไม่ใช่ติดเนี่ยไอ้ปลาเขาเจอปลาพงอยู่บ่อเนี่ยมาก นั่นนั่นตัวใหญ่ขึ้นน้องยิงดูเป็นรูเลย
รอด
ข้าม
รอด
รอดเด้อ
รอดรอดท้อง
เฮาขีดได้ตัวนั้นอ่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
ลูกต้องลงเงียบ
ของน้องโอเคอยู่ลูก
ๆก็ฉันสนุกอะ
เห็นไหมพี่ เมื่อกี้น้องมันซัดลอดใต้ท้องเฉยเลยผมไม่เห็นผมนึกว่าน้ำ
นี่ตัวเล็กนี่หว่า
อุ้ยไม่เล็กพี่โอ้โหพี่ยอดบอกตัวเท่านั้นเล็ก
มันเตะนี้
หนูซัดเลยฝั่งนู้นดังเปี้ย แบบนี้น้ำ บ่อมันเป็นบ่อล้าง ปลาอยู่ฝั่งนู้นมาก ถูกไหม ข้ามเหรอ
ข้าม
ไปไหนแล้ว
นั่นน่ะรอยดำเห็นป่ะ อันดำบนอ่ะ เห็นมันนู่นปลานิลลอยอยู่อ่ะ
ดำๆลึกๆเนี่ย
ใช่อยู่ข้างบนแต่ว่าเดี๋ยวดูนะปลาอยู่ยังไงนั่นน่ะปลานิลเห็นป่ะ
ลึกเห็นแล้วเงาเงา
เห็นป่ะนั่นน่ะเห็นป่ะขึ้นขึ้นมันขึ้นแล้วมันลอยแล้วมันลอยแล้ว พี่ยิงให้รอดพี่ยิงปลายสาลายอ่ะยิงให้ลงปลายสาลายอ่ะ นี่ เข้าหาง
เดี๋ยว ข้าม
เข้าหางลูกไปตรงนั่นแหละลงพอดี
เดี๋ยว สู้น้องไม่ได้แล้วเนี่ย กินขวาไปเยอะเลย ไปไหนแล้ว
นั่นน่ะยังลอยอยู่นะ เห็นไหมที่ผมยิงไปน่ะลอยดำนู่น
ตัวนั้นน่ะตัวขาวไปไหนแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวขาว
นั่นตัวดำ
เอาตัวขาว
ใช่เหรอ
ใช่นั่น วิ่งพอดี
ออกไปนู่นเลย ไอตัวดำมันนะที่เรายิงทีแรกกันที่น้องเข้ากลางตัวตัวเติบเลย
ตัวน่าจะตัวจริง ใหญ่แล้ว ขวามือ
ครึ่งโลได้
ผมไปยืนตรงไหนนะ
เนี่ยเต็มโคหมดแล้วนี่
เอาลอยอยู่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นั่นตัวใหญ่ล่องมาแล้วนะ เรียบร้อย
ถูกโดน โดนครับนานาโดนแล้ว สลายเองเลย กองอัด
ปลายังอยู่ไหมนั่น ไม่ว่าปลาอยู่มั้ง
พี่ว่าหลุดเลยนั่นนะซัดก่อนเลยน้องเร็วเร็ว
อืม
ข้าม
ป้ามเนี่ยทีนี้เห็นว่าข้าวยังอยู่ป้า
อยู่ไหม
อยู่หน้าหน้าปากนะ
โอ้ยอยู่อยู่อยู่ สวยโอ้ไซดีนู่นน้อง นี่ครับนาน่าตัวแรกของเรา เมื่อหน้าคนอีสานพา FC คนใต้มายิงครับผม นี่ครับใส่ ปลาค่อนข้างผอมครับ ใส่สี่ห้านิ้วครับยังขืนอยู่สามสี่โตครับผม มานมานครับนั่นน่ะตามกันต่อครับผม เบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิได้ใส่ไงบ่
หายฟัน
ไม่มีได้ปัญหาพันเผื่อ แล้วตัด เราท้ายลูกดอกตัดหลา จับให้ชัด
ได้ครับ ดูตัวในน้ำเท่าขวามือ
ไหนเลยตัวอะไรที่
ยิงขึ้นมาหน่อยนะ
อ๋อนั่นนะ เออไซนี่เห็นเห็นอยู่ อ๋อที่ยิงปักเมื่อกี้
ได้
อ๋อนี่ครับนั่นน่ะ ใส่นี่ครับน้องยิงขึ้น ชักเท่าไหร่ครับปืน
จักเจ็ดห้าครับ
ชักเจ็ดห้าครับผม เอามายิงปลานิลน้ำแห้งครับ โดน ไม่โดนดอกนี้ไม่ต้องกลับบ้าน
ไม่โดนดอกนี้เลยลงน้ำเลย
เพื่อสองตัวสองตัว
สองตัว
ถูกสองตัวเฮ้ย สองตัวครับนาน่าถือสองตัวเลยค่อยๆค่อยๆ
ติดไว้ ได้เปียกเลยนี่
<laughs> สองตัวจริงดิ
สองหรือสามอ่ะ
สามไหมอันนั่นน่ะสองวะ สองสองสอง
สอง
สองตัวซ้อนเลยครับนั่นน่ะได้เปียกแล้วเนี่ย
เรียบร้อยฮะ
ดึงดึงดึงค่อยๆดึงออกมาเลยพี่
ไม่ถึงได้มึงก็
มาจะล้างให้มาถอดถอดถอด ไม่ลึกตรงนี้เคียมเคียมหน้าอก
ลึกใช่ไหม
เออไม่ลึกไม่ลึก ไม่ถึงหน้าอกเลยซ้ำมึง เคียมเอวได้ หน่อมันยิ่งทะลุสองเลยครับนั่นน่ะเอาเรื่องจัด มันซัดทะลุสองตัวเลยเหรอพี่ ถ่ายอยู่ครับ เอาเรื่องผ่านยอดครับ เจอพานนัดแล้วครับวันนี้เจอพานนัด พาน้องมาเปิดไม้ใหม่ครับนะนะ ลงไปลงไป ลงไปลงไป นี่โอ้โหโชว์ผลงานนะครับผม นี่ครับปลาทูครับผม
ปลาทูน้ำจืดครับ
ปลาทูน้ำจืดครับ นี่ครับใส่สวยครับนั่นน่ะ นี่ครับ คนยิงครับ
เป็นแดงตัดครับ
ตัวแรกยิงหัวครับทะลุไปใส่ตัวหลังยิงทองครับผม นี่ครับอุปกรณ์
นี่ครับ
นี่ครับผม
ปลาทู
ปลาทูครับผมแน่นอนครับผมตามกันต่อครับหมานๆครับนั่นน่ะ วันนี้ถ้าสิได้จักแตกครับมาสามคนครับผม ผมมาท่านได้ลันอยู่ น้องมันมาพอเลยครับผม ไปตามมันต่อ ไหน ปลาคอกันดาโอ้โหใหญ่เกิน โหเหลือแต่เราด้วยว่ะเฮ้ย เรามีผลงานหรอไม้เนี่ยแต่ปืนหน่องเขางามอีหลีครับนั่นน่ะ เอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องตรงไหนพี่
อยู่ในอยู่ในพุ่มไม้
ไหนยกให้นานาดูหน่อยสินี่ครับนานาปลาคอผมพันหยอดครับ ไปตามผลงานต่อครับผม
นู่นต้องไปดู ต้องไปดูตัวโลนู่น
เห็นแล้ว ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ไซส์ได้อยู่
นี่เป็นฝูง
ตัวจิ๋วเลยใหญ่ไหม ไม่ใหญ่เท่าไหร่ จิ๋วแรง
นี่ตัวนี้ใหญ่
งัดเลยงัดเลย ตัวไหนใหญ่น้องซัดเลย ถูกไหม
นี่อยู่เป็นฝูง
ข้ามวะสงสัยต้องเผื่อวันนั้นเลยก่อน โดนกลางตัว ปลานิ่น ใส่ปลาเกลือครับนั่นน่ะ นี่ครับ ใส่สวย ใส่เก็บได้ครับผม หนัวยังอยู่อยู่เลย กี่ตัววะนั่นน่ะ
สามสี่ห้าห้าตัว
ห้าตัว ไหนขอแก้มือ เดี๋ยว ยิงพื้นให้มันถูกวะนั่นน่ะ
ไม่ถูกก็ยิงจากหลังไว้
ไม่ถูกจริงไง เอ้าถูก
ถูก
ถูกตัวนึง
เราอีกตัวคะแนน
ถือครับนาน่าถือแล้ว น้องๆมันสีสัตว์อีกตัวนึง ถูก ถูกไหม ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ใส่สวยนู่นน่ะ มองในน้ำติดเดียว
ก็บอกอยู่ว่าใช่หรือ
นี่ครับนาน่าใส่สวย มองในน้ำนิดเดียวครับ นี่ครับใส่นี่เลยเก็บได้ครับนาน่าตามกันต่อครับผมมันมันมัน ตักเร็ว
ปล่อยกับสวยๆ
พี่เขียวยิงไม่โดนแล้วนี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โดนเปล่า ไม่เหลือแม่งตามมาตั้งนานถือแล้วครับนั่นน่ะ สุดท้ายเสร็จไอ้น้องมันวะ
โดนลูกตาเลยครับ
<laughs> เขาลูกกระตา อุ้ยใส นี่นะน่าดูครับ หัวแตก สวยสวย ฮะ เดินตามถ่ายมันอย่างเดียวเลยยิงยากชิบหาย เข้าไปดูในบางไหม ไอในบ้านพี่ตามในประมงที่พี่ได้ตัวใหญ่ที่แรกที่ยิงกับหนังสติ๊กอะที่พี่ลงเอาไปกับผมกับพี่ยาจำได้ไหม
เอาไฟนู้นน่ะ
เออตัวสองโลอะไปไหมเผื่อน้ำแห้งมันนอนอยู่ ลงไปดูนะได้มาแล้ว ไอ้นี่มันไซส์เล็กไปผมว่า เนาะ
เล็ก
เล็กเล็ก มันหายปลายากจริงๆวะหน้าแรงอะ
แรงแรงมันน่าจะแอบปุ๊บ
นี่ให้น้องมันเก็บพอมันได้ปลากลับบ้านได้มันคุ้มๆหน่อย
อะไร
ดินเลยไปย้ายหมาย โดนครับโดนโดนปลาคอไงครับ
โลเลยครับ
โลไหม โอ้โหเอาเรื่องว่ะ ไม่ทันแกหรอกปลาช่อนนะแกเร็ว ปลาคอใหญ่ครับนั่นน่ะโลไหมพี่
ไปยัง
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่หูย
โอ้ย
หูย
ไม่น่าเชื่อ
โอ้โห
ยิงจากหลังไป
โอ้โห ฟุกได้ไงก็ไม่รู้
ฟุกว่ะฟุกว่ะ
โอ้โห
ผมไม่เห็น
เอาเรื่องครับนั่นน่ะเห็นไหมน้องเห็นไหม
ไม่เห็นที่แรกมองตรงนี้
พี่ไม่เห็นเหมือน เร็วจัด
โอ้
ไหนให้นานาดูหน่อย
อ้วนตุ๊บเลย
นี่ครับนานาปืนยิง โอ้ดูใส่เทียบกับแขน
ไม่น่าเชื่อ
โอ้โห
จะโดนหัวได้
ยิงจากหลังเลย
ไหนดูสิ
ไงวะเนี่ย
โล่ครับนานาโล่ติดแน่ โอ้โหสุดยอด
ฟุกฟุกฟุกรอด
ที่แรกว่าไม่โดนนะเมื่อกี้
ไม่น่าโดน
ผมว่าแต่มันดังดังลุก
เออดังบึ๊บเลยมันโดนกระโหลกไง
เขา น่าจะถอดยากก็ตอนนี้
นี่แถวปากท่อนี่เยอะ
เห็นดีแต่ว่าเราคือไม่เห็น
เออไม่ไม่เห็นวะ
ได้ ตาดีกว่าเรา ดีมันก็ไม่
ไปไหนแล้ว ปลาอะไร ไม่เห็นไม่ตาดียังวะ
ดูดีดิ อะไรวะดีตา รู้ว่าคุณไปไหนแล้วนะ โอ้มี
อะไร อะไร เอาดิ เอาดิ โดนเปล่า โดนเปล่า ปลาอะไร ไม่รู้เหมือน โดนโดนโดน โดนโดน อยู่เปล่า นั่นไงอยู่อยู่อู้ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่อย่าดึงแรงโอ้ยไม่ใหญ่ อุ้ยโดนหาง ไม่อยู่ได้ไงวะน่ะ
ไม่เห็นที่ตัวเมื่อกี้นะ
ตัวเมื่อกี้เยยกับต้นนู้นเลย
เบิงเบิงโดน
ทำไมกูมาจะมาช่อนวะ
ดูโดน โอ้โห <laughs> โอ้โหใส่เท่าหำเลย
นี่ ไม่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 ต้องแก่แล้วครับอย่างนี้
เออดึงเลย ดึงโหลด ดึงโหลดไปตรงแกแล้ว ดึงปึ๊ด เออ ดึงนั่น <laughs> ไป นี่ครับนาน่าขอกินขางท่าครับ ปลาหยอดครับ นี่ครับ <laughs> ไปดูตัวเองด้วยนะ
เรียบร้อยดีฮะ
ไอ้เรียบร้อยดิฮะเกมฮะ
เจ้าของตามถึงบ้านฮะ
โดน
ยกขึ้นมาขาดปึ๊ดเลย
โดน โอ้ยใหญ่มากครับตัวนี้ ไงไงโอ้ย โอ้ย
ห้ากิโลครับ
ห้ากิโล
กลางไม่พูดเขาอีก
ไม่ ที่ที่ขี่มาเมื่อกี้ห้ากิโล โหพี่มาเด้อขวนเอ้ยได้ไหม
ตัวแรก
เดี๋ยวโชว์ความแม่นให้ดู
อยู่ไหน โดนอ่ะ
โดน
โอ้เล็ก เฮ้ยเกะเฮ้ยไม่ไปไหนหรอกตัวเล็กโอ้ยไม่เล็กก็นั่นน่ะ ไม่เล็กไม่เล็ก
ไม่เล็กนะครับผมไม่เล็กนะครับ วันนี้มีแต่ตัวหน่อยๆให้นานาเบิ้งครับ นี่ครับใส่ เฮ้ยแต่ว่าตัวตัวกลมตัวงามแน่อยู่ครับ ตามมาต่อครับหมานหมานครับนั่นน่ะ ได้ปะ
ใหญ่
ใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ไม่ได้ยิงมันแอบอยู่
โอ้ยเท่าหำเลยพี่
หมานหมานกับปลาช่อน
อ่ะมันมันมันปลาคอ ไปเก็บเล็กผสมหน่อย
เอาไม่ดับเครื่องแล้ว
โดน
อีใช่ไหม
นินใหญ่ นินใหญ่ใสสวย อย่าขาดนะขาดผมให้เดินกลับ <laughs>
ทำเอาเอา
ดึงดึงดึงเลยมันไม้พุก ไม้ผุ ปล่อยปล่อยลองให้มันลอยดูให้มันลอยให้น้องยิงให้ สวย
แดงโล่เลยเนาะเฮ้ย
ตัวแดงโล่เลย ตัวสวยตัวสวยไม่ใหญ่มาก
น้ำแบบ
โอ้ย
หมดนี้
นิน
ไว้ถ่ายอะ
ต้องแบ่งครึ่งนะเนี่ยยิงสองคนน่ะ <laughs> หัวเราะแห้งเลย
เดี๋ยวตรงไหนวะ กระโดดไม่ทันเลยเนี่ย
hardcore จัดอะ
กระโดดไม่ทันเลย
โอ้ ผมจอดก่อนก็ได้
หัวมันจะหนีก่อนอะดิ
ตัวใหญ่ครับน่ะดีครับใส่ได้อยู่เกือบครึ่งโลครับประมาณสี่ห้าขีดครึ่งโลแหละ
กลัวมันจะหนีก่อน
ผ่านผ่านผ่านเดี๋ยวเดี๋ยว
ประมาณครึ่งโลได้
ถ้าเห็นตอนโดดจากรถ <laughs> รถตาย ปืดลงเลย แล้ว
เออ ยกยกยกหน่อย นี่ครับ ใส่สวยครับนะปลาปลาใหญ่ตัวแรกของเราของมือนี้ครับตัวเดียวด้วย สามคนเดียวตัวแรกครับ โดดโดดรถเลยครับ หมานหมานครับผมไปตามกันต่อ ครับนาน่านี่ก็ประมาณสี่โมงแรงแล้วครับถึงเวลา สรุปผลงานแล้วก็กลับบ้านครับผมเดี๋ยวให้นาน่าเบิ่งผลงานของน้อง FC กับพานยอดของเราครับ มาเลยครับผม นี่ครับ น้อง FC เฮา ฝากไว้น้ำครับนี่จะเป็นสมาชิกใหม่ของช่องครับอันนี้พานยอด
ครับสวัสดีครับ
สมาชิกเก่าครับนี่ครับผลงาน นี่เป็น หนาไม้ ชักเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าปี
ปีห้าห้าปีปลายสี่ห้า
ปี ปีห้าห้าครับถิ่มปลายสี่สิบห้านี่ครับเป็นผลงานของเฮาทั้งเบิดมื้อนี้ ได้ปลานิ่นไปบุหูกี่โตครับบ่ได้นับแต่ว่าตัวน้อยๆกับปลาคอน้อย ปลาคอใส่โลตัวหนึ่งครับ นี่ก็เป็นมินิครับนี่ของของพานยอดครับผม จังได้กะขอขอบคุณนานาที่รับชมนะครับก็ฝากน้องมันไว้น้ำครับเดี๋ยวก็จะได้เห็นน้องมันออกคลิปเรื่อยๆครับพานยอดก็จะได้ออกเรื่อยๆครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำเนาะครับจังใดก็เดี๋ยวได้เจอกันคลิปหน้าแน่นอนครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีน้องมันมาอีกครับน้องมันยิงแม่นครับคุณนี่ ครับนาน่าขอขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้มื้อนี้คงสิบ่มีหยังแล้วครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆนำสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับผม